ปิดร้านตอน4 ทุ่มไม่รู้จะไปไหนลูกสาวชวนไปเดินงานกาชาดปทุมของดีเมืองปทุมนะคะทุกคนขาของกินเยอะมากอีฉันก็ไม่รู้ว่ามันมีถึงวันไหนนะแต่ฉันก็ ไม่รู้เหมือนกันว่า มีถึงวันไหนก็บอกไม่ได้เพราะว่าเน้นไปหาของกินล้วนๆทุกคนขาเริ่มต้นเลย น้ำแตงโมปั่นแม่ค้าน่ารักมากแม่ค้าบอกว่าแทงตรงนี้ลูกแทงตรงนี้แทงเป็นไหมหนูเคยแทงไหม <laughs> แล้วก็ต่อด้วยลูกชิ้นค่ะทุกคนค่ะนี่ค่ะไปงานวัดขาดไม่ได้คือลูกชิ้นจัมโบ้แล้วก็ขนมไข่เต่าไข่นมขนมไข่นกกระทาขนมไข่เหี้ยขนมอะไรก็ไม่รู้เขาเรียกอะไรเราก็กินนั่นแหละแต่โอเดตชอบกินแบบเป็นคู่นะกินทีเป็นคู่กินนิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้ต้องกินทีละ2ลูกกินลูกเดียวไม่ได้แล้วก็มาต่อด้วยขนมครกเจ๊แขกแหกปากนะจ๊ะทุกคนค่ะ ซึ่งคนต่อคิวเยอะเหมือนกันนะคะวันนี้ที่โอเดตไปแต่ก็โอเดตไปดึกละแต่คนก็ไม่ค่อยแน่นมากก็ไหลไปเรื่อยๆเรื่อยๆซื้อมา3กล่องค่ะทุกคนค่ะแต่โอเดต love ไส้มะพร้าวอ่อนมากจัดมา3กล่องมากินที่บ้านนะคะทุกคนค่ะ ระหว่างทางนะเดี๋ยวก็ไข่ปลาหมึกบ้างละเอ่ยเดี๋ยวก็อันนู้นเอ่ยอันนี้เอ่ยกินไม่หยุดขนมจงขนมจีน ไม่ได้หยุดเคี้ยวเลยทุกคนค่ะดูสิ จะเอาเวลาที่ไหนไปผอมนะคะทุกคนขาเวลาของคนทำงานกลางวันทำแต่งานว่างอีกทีก็ดึกกินอีกทีก็คือดึกเลยนะคะทุกคนขานี่ค่ะ ตีนไก่อันใหญ่มากทุกคนขนมจีนแบบเข้มข้นผักแน่นเวอร์ ร้อนมากไปงานกาชาดของดีเมืองปทุมมาทุกคน ไปสู้รบปรบมือกับทุกคนมาแย่งของกินกินนู่นกินนี่กินขนมจีนอันนี้กินมาเยอะแล้วนะอันนี้ระหว่างที่กลับมาบ้านเหลือแต่ขนมครกเจ๊แขกปิดท้ายด้วยของหวานซื้อมา3กล่อง กล่องละ เท่าไหร่นะลูกกล่อง70 บาท อันนี้ไส้มะพร้าวกับไส้เผือก2กล่อง อันนี้ไส้ข้าวโพด ไส้มะพร้าวคือจุกและแน่นมากทุกคน นี่ เดี๋ยวดูนะมาดูไส้มะพร้าวกันเอาลูกซูมมาที่มะพร้าว ดูดิอ๋อยั่วเวอร์มาหนึ่งคำ กินแบบผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งกินไม่เยอะกินคำไม่ใหญ่กินแบบเล็กกินแบบคำเล็กๆนะจ๊ะหนึ่งคำมาลูกซูมมา อือหือ อือหือ มะพร้าวแน่น มัน หอม หวาน แต่คนเยอะอยู่นะวันนี้ไป แต่ก็ไม่ได้ยืนนานมาก ไส้เผือก ลูกมาดูซูมมาใกล้ๆ มันเป็นอย่างนี้ เผือกทั้งนั้นเลยทุกคน ดูดิ ข้างในนี่คือเผือกนะ มา เผือกก็ดี ข้าวโพด ไปทุกรอบไม่เคยเจอเจ๊แขกเลย ซื้อเสร็จแล้วเจ๊แขกเพิ่งออกมา ดี เป็นพันนะมั้งวันนี้เราสองคน กินเยอะมาก
จริง
งานวัดไม่ใช่ว่าถูกๆนะทุกคน
งานกาชาด
จริง มีคนถามว่าทำไมถึงชอบไปเดินงานวัด ก็เพราะว่ากลางวันไม่มีเวลาไปเดินห้างอะไรเหมือนคนอื่นนะคะทุกคน เสร็จงานก็เย็นก็ดึกเนี่ยก็จะได้ไปถึงงานวัดอย่างเนี้ย ชีวิตของช่างเสริมสวยก็จะไปอย่างเงี้ย นานๆทีถึงจะได้โผล่เข้าห้าง เวลาโผล่เข้าห้างก็เหมือนเสือหลุดจากกรงอ่ะ เพราะมันหิวโหยมันอยากไล่ไปหมดเพราะมันไม่ค่อยได้เข้าห้าง เนี่ยไปงานวัดเนี่ยอะไรก็อยากกินไปหมดเพราะว่าไม่มีเวลาไปเดินตลาดนัดเหมือนคนอื่น แต่ถ้าได้ไปก็คือ รีบซื้อรีบซื้อรีบซื้ออยากกินอะไรก็กินสรุปกินไม่หมด คนที่กินคือใครรู้ป่ะ ผู้ติดตามไปด้วยค่ะ ลูกสาว ลูกสาวว่าแม่เอาอีกแล้วเหรอแม่เอาเหรอหนูกินไม่ไหวแล้วแม่หนูกินไม่ไหวจริงๆแม่กินให้หมดกินให้หมดไข่ปลาหมึก อะไรอีกลูกเยอะไปหมดลูกชิ้นไข่ปิ้ง
ก็คือ
ขนมจีน ไข่เต่าขนมไข่เต่า
ใช่
อะไรอีกอ่ะ หลายสิ่ง everything jingle bell ทุกคน กินไม่หยุด เนาะชีวิต เกิดมาเพื่อกินจริง ๆ ตายไปก็ไม่ได้กินแล้วนะทุกคนเนาะกินไปเถอะ คนอื่นเขาหาเงินมาซื้อลาบูบู ของหนูคือซื้อของกินกับทุเรียน สิ่งที่หนูจริงจังในชีวิตก็คือ ความสำเร็จกับของกินนี่แหละจริงจังมากทุกคน โอเค บ๊ายบาย